สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดู สิบ วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ในชีวิตอะไร เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะนะคะ ข่าวดีครั้งใหญ่ในชีวิตของ ชาวราศีสิงห์ใน สิบ วันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ สี่เหรียญ ชาวราศีสิงห์ สี่ดาบค่ะ ข่าวดีครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณค่ะ The Wheel of Fortune ข่าวดีครั้งใหญ่ของชาวราศีสิงห์ ว้าว จัดการบางอย่างในชีวิตของคุณเองให้ดีนะคะ สี่เหรียญคือการ หวงแหนทรัพย์สมบัติ หวงแหนความเป็นส่วนตัว การประหยัดมัธยัสถ์ การทำงานเก็บเงินเก็บออม การใจเย็นๆนิ่งๆกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การใช้สติสมาธิกับตัวเอง การวางแผนอนาคตใหม่ เพราะว่า The Wheel of Fortune ราชาเหรียญนะคะ โชคชะตากำลังพลิกเปลี่ยนให้คุณได้ประสบความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าโชคพลิกแล้วก็เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงพยายามนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งถอยกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างธุรกิจหน้าที่การงานที่คุณกำลัง เดินหน้าหรือว่าทำอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กงล้อโชคชะตาเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดมันพลิกผันแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอเลย เพราะว่าคุณกำลังเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่จับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ หรือว่ามีการเปลี่ยนผ่านหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง แล้วก็ความมั่งคั่งในชีวิตค่ะ นี่คือราชาเหรียญนะคะ และเมื่อเป็นโชคชะตา หรือข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ความมั่นคงมั่งคั่งสำคัญมากๆเลยที่คุณจะเติบโตและไปได้ไกล เพราะนั้นเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ รายรับรายจ่ายลดละเลิกเปลี่ยนอะไรอะไรสำคัญไม่สำคัญสี่ดาบนิ่งไว้ใจเย็นไว้กับสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็รอคอย เพราะสิ่งสิ่งนั้นที่คุณจะได้มามันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆค่ะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การทำงานธุรกิจเติบโตนะคะ แล้วก็มั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ ข่าวดีครั้งใหญ่ของชาวราศีสิงห์ค่ะโห การแต่งงานสร้างครอบครัวความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ นี่คือสิบถ้วยนะคะ โชคชะตาพลิกผันให้ได้พบเจอคู่ชีวิตเนื้อคู่คู่แท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตกับคนรักคู่รักนะคะ มีบุตรมีลูกมีการพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ใน ในชีวิต การพบเจอกับใครที่เข้ามาสร้างครอบครัวด้วยกัน หรือว่าช่วงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ได้พบปะครอบครัว พบปะพี่น้องอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ บางท่านมีเกณฑ์เขาเรียกว่าถึงเวลาที่แบบมีลูกหรือว่า วางแผนอนาคตแบบจริงจังที่จะมีบุคคลที่สาม มี เอ่อ เด็กน้อยนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาในครอบครัวนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข่าวดี ว้าว สิบเหรียญค่ะ ชาวราศีสิงห์ ทั้งการงาน การเงินความรักนะคะ Lucky in Game Lucky in Love เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นโชคชะตากำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงให้คุณได้พบเจอจับต้องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นจริงได้ ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน มั่งคั่งในเรื่องของการเงินทรัพย์สินอสังหา หรือความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่างที่บอกว่า ตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าติดขัดอะไร ถ้ารู้สึกว่าจะต้องจัดจัดการอะไรกับตัวเอง ความมั่นคง เห็นไหมสี่เหรียญกับสิบเหรียญ ความมั่นคงมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าไม่จัดการณวันนี้ อนาคตจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ยังไง เพราะฉะนั้นช่วงสิบวันนี้บางท่านมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมากๆ และเป็นข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย เช่นบางท่าน วางแผนจัดการมาแล้ว ทำมาแล้ว คุณจะได้รับเงินก้อน ได้รับอสังหา ได้รับกำกำไรผลกำไรในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้งานแล้วก็ได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้ เงินก้อน ได้จับเงินก้อน สิบถ้วยนี่คือความอุดมสมบูรณ์ พบเจอพบรักกับชายในฝัน หรือว่าคนที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรักจริงรักเดียวใจเดียวเข้ามาในความสัมพันธ์ มั่นคงนะคะ ไม่หวือหวาแต่มั่นคง และมีความอุดมสมบูรณ์ และสามารถ support ดูแลคุณได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าโสด โสด โอ้โห มองหาความโสดเลยใช่ไหมคะ โสดแบบมั่งคั่งร่ำรวยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะ สำหรับบางท่านคือไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก แต่มองหาการเงินแล้วก็การงานนะคะ และวางแผนให้ดีในเรื่องของปีหน้าค่ะ เพราะว่าปีหน้าคุณอาจจะเจออะไรที่หนักกว่าปีนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจงมีแผน plan สำรองเสมอเลยนะคะ นิ่งๆไว้ ใจเย็นๆไว้ค่ะวางแผนให้ดีนิ่งๆไว้ เพราะคุณกำลังได้ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยนะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็ราชาเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญ สิบถ้วย ขึ้นมาคู่กันขนาดนี้นะคะ ทั้งความมั่งคั่ง ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย อสังหา หรือว่าอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณกำลังไขว่คว้าได้จริงๆ มันเป็นอะไรที่จับต้องได้จริงๆ เกิดขึ้นจริง และไม่ได้มาแบบโชคฟลุกๆด้วย ได้มาจากการวางแผนการใจเย็น แล้วก็การเขาเรียกว่าทำการใหญ่ต้องใจเย็นๆนะคะ จะจับของชิ้นใหญ่จะได้บ้านได้รถ ได้อสังหาได้ครอบครัวอันสมบูรณ์แบบนี้มา จะต้องใช้วันเวลามากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งจะวางแผนอะไรใหม่ๆในชีวิต หรือว่ากำลังที่จะวางแผนอะไรใหม่ๆในชีวิต เริ่มต้นลุยเลยค่ะ เพราะนี่คือราศีสิงห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และเป็นข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตด้วยนะคะ อาจจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ได้บ้านได้รถอย่างที่คุณต้องการ ห้าเหรียญ เหนื่อยหน่อย ล้าหน่อย ร่างกายล้าได้เหนื่อยได้ ใจห้ามเหนื่อย ห้ามล้า ลุกฮึบสู้ขึ้นมา เพราะอะไรที่มันมีคุณค่าบนโลกใบนี้ มันใช้เวลา ทั้งนั้นไม่ได้อะไรมาอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าได้มารวดเร็วนั้นคือโชคและดวงและฟลุกจริงๆนะคะ แต่ สิบ วันนี้เกิดเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ อดใจรอหน่อยนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ The Death ระวังเรื่องของสุขภาพ แน่นอน การออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้ สอง ลิตรขึ้นไป พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอตรงต่อเวลา มีระเบียบวินัยในตัวเอง ห้ามละเลยเรื่องสุขภาพ ถ้าไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลเจ็บป่วย หรือว่ารู้สึกเจ็บปวดในร่างกาย คุณจะต้องออกกำลังกาย การทานอาหารเข้าไปในร่างกาย คุณทานอะไรร่างกายได้รับสิ่งนั้น ทานของดีก็ได้รับสิ่งดีในร่างกาย ภายนอกเราเห็น ภายในเราไม่เห็น เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ และบางสิ่งบางอย่างเก่าๆอาจจะกลับมาทำให้คุณได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นอะไรที่เจ็บปวดเสียใจตัดจบเลยชาวราศีสิงห์ คุณมีโอกาสได้ได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าว ไหนดูอีกซิ เก้าถ้วย อย่างที่บอกว่าได้พบเจอคนใหม่แน่นอน แน่นอนนะคะ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์ คนที่โสด คนที่มีเสน่ห์นะคะ และก็ได้พบเจอจริงๆนะคะ The Lovers ค่ะ แล้วก็เก้าถ้วย ความรักที่จะเข้ามาหาคุณเป็นความรักที่มี passion มีเสน่ห์นะคะ ต้องตาต้องใจ เซ็กซี่ อบอุ่น ตกหลุมรัก รักแรกพบที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็เป็นข่าวดีครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่หนีความรักไม่พ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ คนคนนั้นจะต้องโสดและมีเสน่ห์ friendly ดูดี spark ตรงหัวใจ เป็นคนที่ใช่ และก็เป็นอะไรที่เชื่อมโยงถึงกันและกันด้วย เขาเรียกว่า soulmate นะคะ เนื้อคู่ที่เป็น soul connection ในความสัมพันธ์กันจริงๆ แต่ถ้าอะไรเก่าๆ ที่กลับมาอย่างที่บอกไป คุณสามารถตัดจบได้เลยนะคะ เพราะคุณจะเจอคนที่ดีกว่า คนที่ตรงสเปค ตรงหัวใจ เป็นคนที่ใช่ อาจจะอยู่ไกลจากคุณ แตกต่างจากคุณนะคะ แต่มันลงตัว เพราะคุณและเขามี ดี วาย มี Angel ที่ไกด์ในเรื่องราวในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้กับคุณนั่นเองค่ะ และเชื่อในความรู้สึกของคุณเอง เพราะคุณเป็นเก้าถ้วย Six Sense สัญชาตญาณความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะโสดแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไม่แต่งงานไม่มีความรักก็ได้ แต่ณจุดหนึ่งในช่วง สิบ วันนี้มันอาจจะอบอวลไปด้วยความรู้สึก อยากมีใครสักคนนึงเข้ามา หรือว่าจะกำลังจะได้พบเจอใครบางอย่าง สัญชาตญาณ ความรักใช้ความรู้สึกนะคะ ไม่ฝืน ไม่บังคับความรู้สึก แต่ถ้าเจอแล้วเราต้องคิดก่อนว่ากรองก่อนว่าเขา ใช่หรือไม่ใช่จริงๆ ใช้ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ แล้วก็ระวังคนที่ไม่ดีด้วย สแกมเมอร์ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายๆด้วยนะคะ ให้ใจเย็นๆคิด ปรึกษาเพื่อน ครอบครัวก่อนนะคะ ในการที่จะตัดสินใจหรือว่าเริ่มต้นที่จะทำอะไรด้วยนะคะ ก็ระมัดระวัง ด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือ มันไพ่สวยมากจริงๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่ ในช่วง สิบ วันนี้เป็นข่าวดีครั้งใหญ่ของเอ่อ ชาวราศีสิงห์เลยนะคะ ใช้ประสบการณ์นะคะ ในชีวิตที่ผ่านมาในอดีตของเรา เพื่อที่จะ เป็นบรรทัดฐานกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต กับความรักที่จะเข้ามากับธุรกิจกับงานการงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นพลิกแพลงอะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะ ทำให้เราได้เห็นนะคะ ได้มองเห็นได้รับรู้อะไรใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีสิงห์ค่ะ Remain positive นะคะ คิดบวกไว้ ย้ำเตือนบวกไว้ no นะคะ ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คุณจะเจอความรักได้อย่างไร ถ้าคุณไม่มองหาสิ่งใหม่ๆ คุณไม่ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ คุณไม่มีผลลัพธ์ใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือว่าอะไรต่างๆที่ใหม่ๆ คุณจะได้ คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆได้ยังไง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ และเราอาจจะคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะใช่เมื่อไหร่หรือวันไหนนะคะ อะไรก็ตาม ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติอย่างที่บอกค่ะ เรามีการวางแผนที่ดี ใจเย็นไว้ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติช่วงจังหวะ timing ของจังหวะที่ใช่ เมื่อไหร่ที่มันมาถึง มันจะรู้สึกว่ารวดเร็วมากๆนะคะ บางอย่างมันอาจจะไม่ใช่แบบ ในเร็วๆซะทีเดียว เมื่อเราโฟกัสว่าจะได้เดี๋ยวนี้ไหมอะไรยังไง มันก็จะรู้สึกยิ่งช้ายิ่งไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกว่า บั่นทอนความรู้สึกของเราอีก แต่ถ้าเราปล่อยทุกอย่างให้มันไปตามธรรมชาติ โฟกัสกับปัจจุบัน มีเป้าหมายในอนาคต รับรองคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ และอะไรที่ไม่ใช่คุณอาจจะต้อง say no อย่างที่บอกค่ะ เปิดโอกาสให้กับหัวใจตัวเอง เปิดโอกาสให้สัญชาตญาณของคุณได้เชื่อมโยงความรู้สึกความรักความสัมพันธ์กับใครบางคน ให้คุณได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิตเพื่อตัวเอง อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ